ตรวจว่ามีเรื่องการปนเปื้อนของเชื้อดื้อยาเนี่ยออกมาในแหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราพบว่าฟาร์มที่มีสวัสดิภาพสัตว์ที่ไม่ดีเนี่ยมันทำให้สัตว์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเหมือนเครียดนะครับ แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มเนี่ยจึงใช้ยาปฏิชีวนะเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เพื่อป้องกันโรคให้แบบรวมกลุ่มเลยให้แบบก่อนที่จะรู้ว่ามันป่วยด้วยซ้ำนะครับ และนั่นเนี่ยก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดเชื้อดื้อยานะครับแล้วสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าเมื่อมันเกิดเชื้อดื้อยาในฟาร์มแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะมีโอกาสหลุดรอดออกมานะครับ ไปยังแหล่งน้ำธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้หรือเปล่า ตอนแรกมันคือคำถามที่เกิดขึ้นกับเรานะครับ เวลาที่เราก็เลย ชวนอาสาสมัครของเราเนี่ยไปหาคำตอบร่วมกันนะครับผมว่าเราได้ชวนอาสาสมัครคนที่สนใจอยากที่จะเข้ามาช่วยจากฟาร์มนี่แหละก็ไปเก็บมันไม่มียาตัวไหนเนี่ยที่รุนแรงไปกว่าตัวนี้แล้วนั่นแปลว่าถ้าเชื้อมันดื้อต่อยากลุ่มโคลิสตินแล้วเนี่ยนั่นแปลว่าไม่ว่าจะยาปฏิชีวนะยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถใช้รักษาการติดเชื้อนั้นได้ ก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างยิ่งครับ แค่การทำเพื่อสัตว์ นะครับอย่างเดียวนะครับสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดการแก้ไข ท้ายที่สุดเนี่ยก็คือการพัฒนาสวัสดิภาพสัตว์เพราะจากเวลาที่เราทำงานเนี่ยเรามีคำตอบชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากฟาร์มสวัสดิภาพที่ไม่ดีเนี่ยส่งผลกระทบกับเราในฐานะผู้บริโภคอย่างไร ในฐานะที่เราอยู่ร่วมกันในพื้นที่ในประเทศนี้ได้อย่างไร ปัจจุบันมีคนไทยเนี่ยเสียชีวิตเพราะเชื้อดื้อยาเนี่ย ทุกๆ 15 นาทีนะครับแล้วในภาคปศุสัตว์ภาคช่วยกันสแกนนะครับ แล้วก็ร่วมกันเรียกร้อง เพราะถ้าไม่มีความต้องการนะครับ มันก็ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นทุกเสียงของทุกท่านนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ผ่านมาณบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ World Animal Protection นะครับ .or.th หรือ Facebook ก็ได้ครับ แล้วก็ลงชื่อในนั้นก็ได้ครับ ช่วยกันเป็นหนึ่งเสียงนะครับที่ทำให้ปัญหานี้ยุติลงนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากตัวเชื้อดื้อยา มากยิ่งขึ้นครับ